ล้านเลยเหรอโอ้แต่ก็ได้อยู่พอได้8.2 ล้าน 4 ล้านนะภาษี
แม่ผมขี้เกียจลดทีมละ เอาอะไรกินที่หลีกทางให้ผมทำเลย
โอ้ยทีมน้องต้ามันสวยอะสวยสัตว์เลยอะ
เฮ้ยผมโกนหนวดมาใหม่นะคุณดู stream ผมนี้เฮ้ยฮะหล่อวะ
มี skill ใครวะนะ
เนี่ย
skill มัด
ไหนใครอยากโดนนี่ดิ
อินเตอร์ในฝัน
วิเจอในฝัน
คุณ ลงอาทิตย์อีก
อ๋อให้ผมเข้าไอดีคุณเหรอแล้วคุณจะไปไหนอะ
ไปแล้ว
ไปไหน
อยู่ใน
โอ้ย
หมมา
จัดครับจัดครับเดี๋ยวพี่ต้องไปละ
ต้องมีแม็กมัด
ไปไหน
ไปเล่น Fortnite กับแฟนครับแล้วเดี๋ยวมา <laughs> โอ้ยเห็นน้องต้าตีติดแล้วไฟมาว่ะเฮ้ย
อุ้ย รออะไรอ่ะพี่ชาย
รออะไรล่ะ
ซีดาน ซีดานเนี่ย
หึ
อืออือฮะ
หึ
ผมว่าผมว่าให้น้องต้าตีว่ะผมว่าน้องต้ามาแล้ว
ไม่ต้องพูดเยอะ
มือมาละช่วงนี้มือมาละ
อะไรวะนะ
มา
ตัวอะไรต่อดี เนี่ย
ยังเหลือไหม
ตัวอะไรต่อดีวะกิจ
ไม่รู้เลยว่ะพี่
อืม
มันเต็มมันตันแล้วนี่เต็มมะ อ๋อแต่ฟิโก้ลง
ให้ผมตั้งชื่อ stream ว่า FOC เนี่ยเหรอเวพิตี้รับครบแล้วกิจครบแล้วตาครบแล้ว อาร์มเล่นอยู่ไหม
น้องแฟนเป็นเหมือนเนี่ยอะไรนะ <laughs> คนดูแลแบบว่าไล่รับ quest ให้ทุกคนนะ
ก็ดูแลทีมที่
เออเป็นแบบหัวหน้าเป็นหัวหน้าแก๊ง
มันนั่นน่ะ
ดูแลเด็ก
หัวม่วงไงพี่หัวม่วง หัวม่วงมาเลย
มีตัน
ๆแล้วย้อมผมหมอ
ไม่ได้ย้อมพี่ไม่ได้ทาผมหัวมันด้วย เป็นเอมาเฮ้ยโทษครับโทษครับ
อืม
เราเล่นนะเราเล่น
สุดๆน้องต้ามือมาแล้วตอนเนี้ยพี่ว่าใครอยากให้น้องต้าตีอะไรตบเลย
เฮ้ยพี่เอาพี่ไปตั้งชื่อ stream ว่า HON เหรอวะ
เลมั้ง
ใช่ป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
มีแม็กมัดเล่นได้